You คิดว่า you ปิด chapter ของการเป็นนักแสดงตรงนี้ไปหรือยังหรือถ้ามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามา
อืม
you จะ take chance ตรงนี้อยู่ไหม
Take อยู่แล้ว เพราะว่า แล้วก็แอร์ก็ enjoy นะกับการเป็นนักแสดง แต่แอร์ว่าแอร์คงเลือกมากขึ้นมากกว่า
มีไหมมีแบบบทบาทหรือว่าโอกาสในวงการบันเทิงอันไหนที่อยากลองสักครั้ง
อยากทำใช่ปะ
อยากทำ
ก็คงเป็นซีรีส์หรือหนังนอก
อืม
ที่ อยากจะลองทำสักครั้ง อยากจะลอง แสดงสักครั้ง อยากจะพิสูจว่า ดิฉันทำได้มากกว่า เป็นนางร้าย ในจอแก้ว อะไรแบบนี้ เพราะว่าเรื่องการแสดงก็เป็นอะไรที่แอร์อินมาก แล้วก็ชอบมากๆ ด้วย ไม่ใช่ the art of นะ the art of acting เลยนะ
อืม
คือชอบมากๆ เรารู้สึกว่าตัวเองก็ ยังไม่ทำลายกำแพงนั้นนะเรารู้สึกว่าด้วยอายุหรือโอกาสมันก็เป็นจุด จำกัดตรงนี้เหมือนกันก็อาจจะเป็นปมนิดนึง คืออาจจะไม่ต้องเป็นลิซ่าหรืออะไรก็ได้แต่เป็นลิซ่าก็ดีแต่
ก็ดี ก็ดีสำหรับทุกๆคน
คือหมายถึง
แถวๆนี้ด้วย
<laughs> แต่ก็แค่อยากแค่แบบเป็นบทเล็กๆ หรือเป็น จะแค่โอกาสอันหนึ่งแล้วกันที่อยาก
อืม
ลองเล่นอะไรที่มันท้าทายหรือทำอะไรที่มันท้าทายขึ้น